สำหรับ Bitcoin ผมอยากจะบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนอาจจะพลาดในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ สิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไร ลองมาฟังคลิปคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงหลายต่อหลายตัวนะครับ ราคาต่างพุ่งระนาวกันพอสมควรนะครับ แต่มันมีทรัพย์สินตัวหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่ายังไม่พุ่งขึ้นไปสักที นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ครับผมตั้งใจจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวผมเกี่ยวกับ Bitcoin ที่เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนอาจจะพลาดในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ก็เป็นไปได้ โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณไม่ได้ฟังคลิปคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับ ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ ว่าล่าสุดนี้นะผมได้สอนคลาสสดคลาสหนึ่งนะเพิ่งจบกันไปหมาดๆเลยนะครับ ซึ่งคลาสคลาสนั้นเป็นคลาสที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะไปจนถึงการลงทุนใน Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยนะว่าต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐาน หรือคุณอยากจะเพิ่มโอกาสครับในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวคุณมากขึ้นนะครับ สามารถมาเรียนรู้ในคลาสคลาสนี้ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์คำว่า เอส จี ไอ นะครับผม ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมหรืออย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าคลิปในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับมุมมองส่วนตัวของผมนะที่เกี่ยวกับ Bitcoin ที่อาจทำให้คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าพลาดกับสภาวะที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องขอเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับโอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin กันขึ้นมานะ หนึ่งในสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตกันให้ดีนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันมีเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นอยู่นะครับ อ่า ตีเส้นประสีเขียวตรงนี้เกิดขึ้นอยู่ ซึ่งเส้นประสีเขียวที่ผมทำให้เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย มันคือจุดยอดสุดครับของ Bitcoin ครั้งล่าสุดหรือครั้งก่อนหน้านั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่คือจุดยอดครั้งก่อนหน้านะครับ นี่ก็เป็นจุดยอดครั้งก่อนหน้า ตรงนี้ก็เป็นจุดยอดครั้งก่อนหน้า และตรงนี้ก็เป็นจุดยอดครั้งก่อนหน้าด้วย เช่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับ นั่นคือผมอยากให้คุณสังเกตครับ ตอนนี้ผมตีในส่วนของ trend line ที่เป็นเส้นสีสีชมพูตรงนี้ลงมานะครับ trend line เส้นสีชมพูตรงนี้เนี่ยเป็น trend line เส้นแนวกดลงมานะครับ ตรงนี้ก็มีการตี trend line เส้นแนวกด ตรงนี้ก็มีการตี trend line เส้นแนวกด และตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถามว่ามันบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งนะครับที่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ trend line เส้นแนวกดตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ แล้วตัวราคาของ Bitcoin ที่เป็นราคาปิดนะครับสามารถฝ่าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับอ่าฝ่าทะลุ trend line เส้นแนวกดตรงนี้ขึ้นไปได้ มันจะเป็นการ confirm ว่า Bitcoin เนี่ยกำลังจะเป็นขาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ พอมันสามารถฝ่าทะลุ high เดิมที่เป็นเส้นประสีเขียวตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ หลังจากฝ่าตรงนี้นะ เส้นแนวกดตรงนี้นะ แล้วฝ่า high เดิมตรงนี้นะ มันจะกลายเป็นสร้าง high ใหม่เกิดขึ้นครับ เป็น all time high ในรอบนั้นนั่นเองนะครับ รอบนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นี่คือเส้น trend line แนวกดครับ พอฝ่าตรงนี้ขึ้นไปได้ปุ๊บ แล้วฝ่าในส่วนของเส้นประที่เป็น high เดิมก่อนหน้าขึ้นไปได้ มันก็จะกลายเป็นสร้าง high ใหม่เกิดขึ้นนั่นเองครับ บริเวณตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เส้น trend line แนวกดตรงนี้เกิดขึ้นครับ ฝ่าขึ้นมาได้แล้วครับ แปลว่า confirm การเป็นเทรนขาขึ้นครับ แล้วก็ทะลุครับในส่วนของ high เดิมก่อนหน้าตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ ก็กลายเป็นสร้าง high ใหม่เป็น all time high เกิดขึ้นนั่นเอง รอบปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าในมุมมองส่วนตัวผมตอนนี้นะครับมันฝ่าเส้น trend line ขึ้นมาแล้วนะครับที่เป็น trend line แนวกดแปลว่ามัน confirm ขาขึ้นแล้วล่ะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันยังไม่สร้าง all time high เพราะว่าราคาของ Bitcoin ตอนนี้มันยังไม่ฝ่า high เดิมเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่ง high เดิมที่ผมมองเนี่ยแบบชัดๆเลยนะครับ ก็คือตีไปเลขกลมๆอยู่แถวๆ หกหมื่นเก้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น ขออนุญาตตีเลขกลมๆที่ เจ็ดหมื่น นะนั่นแปลว่าคุณจะสามารถเห็น all time high เกิดขึ้นจาก Bitcoin Halving ในรอบนี้ ก็ต่อเมื่อ Bitcoin ครับสามารถยืนเหนือทะลุ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เกิดขึ้นได้ก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คงต้องมาจับตามองกันต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคิดว่ามันจะสามารถฝ่า เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน อย่างที่ผมบอกได้หรือเปล่า ใครคิดว่าฝ่าได้พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่าได้แน่นอนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่ได้ก็ลองแชร์มุมมองส่วนตัวของคุณเข้ามากันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ นั่นคือตอนที่ Bitcoin ครับมันเกิดสร้าง all time high นะครับในแต่ละรอบเกิดขึ้นมันจะมีการย่อตัวลงมาครับ ซึ่งการย่อตัวลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมมีการตีแนวรับโซนตรงนี้เกิดขึ้นเนาะว่าเออมันน่าจะอยู่แถวๆบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับสร้าง all time high เกิดขึ้นร่วงลงมาโซนบริเวณตรงนี้เช่นเดียวกัน จากนั้นพอขึ้นไปได้ครับ all time high ก็สร้างโซนบริเวณตรงนี้ย่อตัวลงมานั่นเอง ตรงนี้ก็เหมือนกันครับสร้าง all time high แล้วก็ย่อตัวลงมาที่โซนตรงนี้มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าตอนนี้เนี่ยใครที่กลัวว่า Bitcoin จะเกิดการร่วงลงมานะก็ไม่ได้เถียงนะว่ามันจะมันน่าจะมีการร่วงแหละแต่ผมมองว่ามันไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้นะครับซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยในรอบนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผมก็มองว่ารอบ bottom เนี่ยมันได้ผ่านไปตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องรุ้นในปัจจุบันมันคือสภาวะของ all time high ที่จะเกิดขึ้น แต่คำถามที่สำคัญคือมันจะเกิด all time high เนี่ยและ all time high มันมีแนวโน้มจะไปกันที่เท่าไหร่ สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้คุณเห็นนะครับ ผมทำการตีในส่วนของ parabolic curve ตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าโค้งมันอาจจะไม่ได้โค้งแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือพอผมทำการ projection ครับจากจุดต่ำสุดของ parabolic ตรงกลางครับขึ้นมาถึง High ครับรอบของ all time high นะครับแล้วพอมันฝ่าทะลุขึ้นไปได้ครับนี่ครับมันฝ่าเส้นปะตรงนี้ขึ้นมาได้เนาะมันบอกว่า Bitcoin ครับจะมีโอกาสนะครับขึ้นไปถึงจุดสูงสุดใหม่พูดง่ายสร้าง all time high ใหม่แต่จุด all time high ใหม่ที่เกิดขึ้นคือ minimum นะให้เข้าใจก่อนว่ามันคือ minimum ที่มีโอกาสเป็นไปได้ในที่นี้ครับ minimum ที่มันสร้างขึ้นมานะครับมันบอกว่าปลายทางจะอยู่แถวๆตีเลขกลมๆไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ก็แล้วกันของจริงเนี่ยก็วิ่งมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคก็แม่นอยู่นะเพราะมันบอกว่าขั้นต่ำแต่มันก็วิ่งมาถึงตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันพอผมตี parabolic รอบนี้ครับเราลองทำการตีนะครับเหมือนเดิมนะครับทำการ projection เหมือนเดิมเลยนะครับฟึบจากล่างขึ้นมาที่ all time high ครั้งล่าสุดโดยประมาณแล้วกันนะพอมันฝ่าขึ้นมาได้ครับบริเวณนี้ครับมันบอกว่า Bitcoin จะทำ all time high ครั้งใหม่นะครับขั้นต่ำนะตีเลขกลมๆนะมันบอกว่า แปดพันสองร้อยเก้าสิบห้า ผมตีเลขกลมๆไปที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน โดยย้ำนะ แปดพัน ถึง เก้าพัน ตัวเลขนี้คือตัวเลขขั้นต่ำที่มีความเป็นไปได้นะครับซึ่งตัวเลขจริงที่เกิดขึ้นนะครับขึ้น all time high ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เกิดขึ้นก็ถือว่า make sense นะก็ถือว่ายังพอ make sense อยู่จากนั้นครับตี parabolic ตรงนี้อีกแล้วครับทำการวัด projection อีกครั้งนะครับจากจุดต่ำสุดตรงนี้ขึ้นมาที่ all time high ครั้งล่าสุดโดยประมาณนะครับแล้วเมื่อฝ่า all time high ตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ Bitcoin จะไปทำจุดสูงสุดเท่าไหร่ซึ่งก็ต้องบอกว่ารอบนั้นเนี่ยเอ่อมันบอกว่า Bitcoin จะต้องขึ้นทำ all time high ครั้งใหม่นะที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะเห็นว่ามันไปไม่ถึงนะทุกคนมันถึงแค่เท่าไหร่เอง หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้ดิไหนบอกว่าเป็นตัวเลข minimum ใช่ครับในความเป็นจริงมันควรจะต้องไปถึงตัวเลขนั้นแต่ถ้าเกิดคุณจดจำได้นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองสอง เนี่ยมันก็มีหลายสภาวะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น Luna ดีฟง DeFi Everything Jingle Bell เพียบเลยนะครับรับพงรับภูเพียบเลยนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีกระแสที่ค่อนข้างต่อต้านในส่วนของคริปโตหรือกระทบกับตัว Bitcoin ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรดังนั้นผมเลยมองว่าอ่ะพอเข้าใจได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้โดนขัดแข้งขัดขาหนักๆมากจนเกินไปรอบนี้เนี่ยผมก็บอกคุณเลยนะครับว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับคราวก่อนมันยังไม่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น แปลว่าขั้นต่ำที่มีความเป็นไปได้ในรอบนี้ที่มีความเป็นไปได้ในรอบนี้นะก็น่าจะอยู่แถวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ที่เรามองเนี่ยแหละเพราะว่าครั้งที่แล้วมันยังไม่ถึงไงเออซึ่งถ้าถามว่าไอ้จุดตรงนี้นะจุดปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะอย่างน้อยที่สุดนะคุณยังมีโอกาส upside ขึ้นไปถึงประมาณเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณแต่บางคนอาจจะมองเพิ่มเติมว่าเอ้ยไล่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราตี parabolic curve แล้วเราทำการ projection จากจุดต่ำสุดเหมือนเดิมนะขึ้นมาที่ all time high ครั้งล่าสุดก็คือครั้งก่อนหน้าแถวๆบริเวณนี้เนาะพอฝ่าไปได้ครับมันก็บอกว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปถึง ขั้นต่ำข้างบนนี้เช่นเดียวกัน ผมเลยมองว่าขั้นต่ำมันบอก สามแสนสองหมื่น ถึง สามแสนสามหมื่น นะแต่แสนสองยังไม่ถึงนะแปลว่าคุณอาจจะต้องลุ้นแสนสองก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไปได้ถึงอย่างที่บอกนะ สามแสนสอง ถึง สามแสนสาม เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็สุดยอดมากนะมันก็จะดีดขึ้นไปถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะว่าเออสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันอาจจะเป็นแค่กาวก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นแค่กาวก็เป็นไปได้ต้องรอดูแต่หัวใจสำคัญคือด้วยสภาวะตอนนี้หลายต่อหลายคนอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลว่าเฮ้ยแล้ว Bitcoin มันจะร่วงลงมาหรือเปล่าผมก็ต้องบอกคุณอย่างนี้นะครับว่าถ้ามันจะร่วงลงมา จุดที่สำคัญมันคือตัวเส้น trend line แนวกดตรงนี้แหละครับเพราะคุณสังเกตนะพอมันขึ้นไปถึง trend line แนวกดแล้วฝ่าทะลุขึ้นไปได้สุดท้ายถ้ามันย่อลงนะผมก็อยากจะบอกคุณว่ามันไม่ควรผ่านเส้น trend line แนวกดหรือทะลุเกินลงไป นะครับซึ่งจะเห็นว่านี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ย้อนกลับมาทะลุแบบรุนแรงจนเกินไปก็คืออยู่แค่เต็มที่บริเวณเส้น trend line แนวกดก็คือกลายเป็นแนวรับนั่นเองช็อตนี้ก็เหมือนกันครับพอฝ่าทะลุขึ้นไปได้มีการย่อลงมาก็อยู่แค่บริเวณเส้น trend line แนวกดนั่นเองรอบนี้ล่ะฝ่าตรงนี้ขึ้นไปได้ก็ลงมาแค่เต็มที่ครับไม่ได้พ้นเส้น trend line แนวกดเนี่ยออกมาเออดังนั้นเนี่ยรอบปัจจุบันเนี่ยมันฝ่าขึ้นมาได้แล้ว มันมีการย่อนะแต่ก็ยังไม่พ้นเส้น trend line แนวกดแปลว่าในมุมมองส่วนตัวผม pattern มันยังคงเหมือนเดิมยังไม่ค่อยน่ากลัวเพราะถ้าถามว่าเส้น trend line แนวกดมันอยู่แถวๆไหนก็จุดแถวนี้ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน อย่าให้ Bitcoin ผ่านจุดจุดนี้ถ้าใครติดตามผมมาโดยตลอดโดยเฉพาะในกลุ่มต่างๆเนาะคุณก็จะรู้ว่าผมพูดจุดจุดนี้ว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าใครจะตัดสินใจซื้ออันนี้คุณก็ต้องไปพิจารณาด้วยตัวของคุณกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครเล่นสั้นนะอย่าลืมจุด stop loss เอาไว้ด้วยว่าคุณรับความเสี่ยงในระดับนี้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญอย่างมากที่อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับให้ตั้งใจดูกันให้ดีและนอกเหนือจากนี้ครับหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆผมลองมานั่งตีในส่วนของ Fibo นิดนึงเนาะปึ๊บเอาแค่ตรงนี้พอ จากตรงนี้เนี่ย Fibo ครับคุณจะเห็นว่าอ้าว บริเวณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด บอกไว้แถวๆแสนสองที่เราขึ้น projection ตรงนี้ไงเห็นไหมรอบนี้ อ่าแสดงว่าขั้นต่ำอะ minimum เนี่ยมีโอกาสครับแสนสองแสนสามในรอบนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดคุณมาดูต่อดีๆนะครับคุณก็จะเห็นในส่วนส่วนนี้ครับว่าเฮ้ยข้างบนนี้ครับ สามแสนสอง สามแสนสาม มันคือบริเวณ Fibo ที่ สี่จุดหกหนึ่งแปด เลยถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมันก็เคยมันก็เคยเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้คุณลองไปทดสอบไป test กันดูเอาเองแต่อย่างที่บอกนะนี่เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ก็ต้องมานั่งจับตามองกันให้ดีนะครับคำถามที่สำคัญคือมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเล่นกลยุทธ์แบบไหนจะเป็นสายโฮล หรือจะเป็นสายรูปแบบไหน อันนี้ไปตัดสินใจกันเอาเอง แต่กลยุทธ์ของคุณเนี่ยสำคัญมากๆ จะเล่นสั้นเล่นยาวต้องชัดเจนนะครับผมก็ฝากคลิปคลิปนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับและสำหรับใครก็ตามนะถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและอย่างที่ได้บอกไปนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือว่าการลงทุนใน Bitcoin โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉบับมือใหม่แบบที่ยิ่งคุณ blank ๆเลยนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้มาจอยไปด้วยกันได้นะครับสมัครตอนนี้เรียนรู้ได้ทันทีนะครับผมก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับฝากเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยกันละกันนะครับว่าเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่เงินจะมีความสำคัญทุกครั้งครับเมื่อคุณมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ครับและการที่คุณมีเงินครับมันสามารถทำให้คุณครับมีรอยยิ้มมีความสุขได้มากกว่าการที่คุณไม่มีเงินครับการที่คุณมีเงินครับสามารถทำให้คนในครอบครัวคุณทำให้คนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักมีความสุขได้มากกว่าการที่คุณไม่มีเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับมาจบเกมการเงินในชีวิตของคุณกันซะเถอะนะครับผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม